เหยื่อแปดเซียนครับไข่เขียวเข้มข้นกับ สูตรปลานิลแปดเซียนครับให้เกียรติ ส่งงานครับบอนาโพครับผมยูซีเกียรติครับ ทั้งเอ้ยพายุ พายุ หาเงี้ย โอ้ โอ้
โอ้โห ใหญ่
เราได้ตัวครับ ปลาไซส์สวยๆครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบอัพ
โอ้ย่องบอกเออเจ้าก็บ่บอกเลยเนาะ ที่ว่าใกล้กันได้แม่เว้ยโอ้
ลองดูครับ ไข่เขียวเข้มข้นครับกับให้เกียรติแปดเซียน
ผลงานแปดเซียนนะครับ
เหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับดูผลงานของนรินทร์นะครับ
สูตรปลานิลนะครับ
อ่ะ
ปลาเล็กครับ
ผสมไส้เดือน ได้กี่ตัว
ช่วยยกไหม โยนทิ้งเลย
ยับเท ผลงานนะครับเหยื่อตกปลาสายหลอน
โอเคครับ
ผลงานนะครับ
เหยื่อตกปลาแปดเซียนครับ
ตกปลานิลปลานิล
ราวๆ
ไหน
ห้าสิบหกสิบตัว นี่
โอเค